สวัสดีครับ ช่องณสารพัดคลิป คลิปนี้นะครับเรามาสอนวิธีการลบคลิปวิดีโอสั้น Reels ครับ วิธีการลบวิดีโอสั้น Reels จะมีวิธีการลบยังไงทำยังไงมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็เข้ามาที่ Facebook ของเราก่อนนะครับ จากนั้นแตะไปที่ขีดขีด3ขีดมุมขวาบน แล้วแตะไปที่โปรไฟล์ของคุณ เราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนครับ ไปดูตัวที่เขียนว่า Reels นะครับ นี่แหละครับตามลูกศรที่เราชี้ครับ Reels ตัวสีดำครับ REELS Reels แตะเข้าไปครับ นี่ครับเป็นวิดีโอ Reels ที่เราสร้างขึ้นมาครับ วิดีโอสั้นของช่องของเราสร้างมา เราต้องการจะลบวิดีโอนี้ครับ วิดีโอที่มีผู้ติดตามแล้วก็รับชมที่ 424 คนครับ นี่เลยครับ คลิปนี้เลยครับ จากนั้นนะครับแล้วก็แตะไปที่รูปแว่นขยายครับ ตามลูกศรชี้ครับ แตะเข้าไป แล้วพิมพ์ค้นหาครับ ค้นหา ก็คือค้นหา Facebook ของเรานะครับ Facebook ของเรามีชื่ออะไรก็พิมพ์เข้าไปครับ อันนี้ Facebook ของเราก็ชื่อว่าชีลองฟาร์มครับ พิมพ์เข้าไปครับชีลองฟาร์ม เมื่อพิมพ์แล้วแตะค้นหานะครับ ก็จะมีการขึ้นคลิปวิดีโอสั้น Reels ของเรามากๆมากมายเลยครับ จากนั้นครับก็เลื่อนมาหาดูคลิปวิดีโอที่เราต้องการลบครับ ก็คือคลิปวิดีโอสั้น Reels ที่เราต้องการลบ ก็คือตัวนี้ครับ มีผู้รับชม 424 คน แตะเข้าไปดูครับ เมื่อแตะเข้าไปดูแล้วครับ เราก็จะมาสังเกตจุดไข่ปลา 3 จุดข้างล่างนี้ครับ ถ้าต้องการลบคลิปวิดีโอสั้น Reels ก็วิธีการลบก็แตะไปที่จุดไข่ปลา 3 จุดข้างล่างครับ จากนั้นครับก็จะมีคำว่าบันทึกคลิป Reels ดาวน์โหลดคลิป Reels แก้ไขความเป็นส่วนตัว แล้วก็ตัวที่สำคัญที่สุดคือบรรทัดที่ 4 ครับ เขียนว่าลบ ลบครับ แตะคำว่าลบครับ เพื่อก็ลบคลิปวิดีโอสั้น Reels ครับ แตะลบครับ แล้วเขาจะขึ้นคำว่าต้องการลบคลิป Reels ใช่หรือไม่ คุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการลบคลิป Reels ของคุณออกจาก Facebook แล้วก็แตะคำว่าลบครับ แตะลบเลยกำลังลบนะครับ ลบเรียบร้อยครับ เมื่อทำการลบครับ เราก็ออกมาจาก คลิป Reels ก่อนนะครับ แตะไปที่ Reels ก่อนนะครับ มาดูอัลบั้ม คลิป Reels ของเราที่เราทำการสร้างครับ เมื่อเราทำการลบเมื่อกี้ครับ แล้วเราก็เข้ามาดูที่ คลัง Reels ของฉันนะครับ ที่เราลบเมื่อกี้นะครับ หายไปแล้วครับ มีคนรับชมทั้งหมด 424 วิว หรือว่า 424 ครั้ง ก็ทำการลบเรียบร้อยครับ นี่แหละครับเป็นวิธีการ ลบ วิดีโอสั้น คลิปวิดีโอสั้น Reels แบบง่ายครับ ถ้าใครทำตามก็สามารถทำได้นะครับ ลองมาทำดูนะครับ ถ้าใครต้องการลบคลิปวิดีโอ Reels ที่เราสร้างขึ้นมาแล้ว ไม่พอใจก็สามารถลบทิ้งได้นะครับ เป็นวิธีการลบง่ายๆครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องณสารพัดคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ